เฟส2โอนแน่ก่อนตรุษจีนนี้ หรือกำหนดเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า จะมีการโอนเงินให้ในวันที่ 27 มกราคม 2568 นี้ ได้รับกันเป็นเงินสด 10,000 บาทเหมือนกับเฟสแรก ซึ่งผู้สูงอายุผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือยัง การรับเงิน 10,000 บาทครั้งนี้ ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับเลขบัตรประชาชน จะไม่ใช่เป็นการโอนเงินเข้าบัญชีที่คอยรับเบี้ยผู้สูงอายุทุกเดือนหากยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์สามารถทำได้ 3 วิธีก็คือ 1. ติดต่อธนาคารที่มีบัญชีอยู่ ธนาคารไหนก็ได้ 2. ผูกกับตู้ ATM และ 3. ผูกผ่านโมบายแบงกิ้งหากไม่แน่ใจว่าได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือยัง ตรวจสอบได้ด้วยตัวเองง่ายๆก็คือ โทรหาธนาคาร หรือไปที่สาขาธนาคาร หรือถ้าเก่งหน่อยก็เช็คบนแอปธนาคารบนมือถือได้เลยแค่นั้นก็รู้ จากนั้นก็รอเงินโอนเข้าบัญชีอย่างเดียว แต่เพื่อความแน่ใจเช็คก่อนอีกครั้งก็จะดีนะ จะได้ไม่ล่าช้าภายหลัง ถึงแม้ว่ารัฐจะโอนเงินซ้ำให้อีก 3 รอบก็เถอะ